สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้ำมันข่าเหลือง สมุนไพรจากธรรมชาติ ผลิตโดยกลุ่มแปลงใหญ่น้ำมันข่าเหลือง ผลิตที่ตำบลทองมงคล อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ส่วนประกอบสำคัญมีดังนี้ 1. น้ำมันมะพร้าว 2. ข่าเหลือง 3. ขมิ้นอ้อย 4. พิมเสน 5. การบูร สรรพคุณคือช่วยบรรเทาอาการเมื่อยวิงเวียนศีรษะ แล้วก็สามารถไว้ใช้ดมได้นะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะมาเทสกลิ่นรีวิวให้ดูนะครับ นี่ มันเป็นกลิ่นหอมคล้ายๆน้ำมันมวย แต่มันจะมีกลิ่นหอมที่มากกว่า สามารถทาตรงคอ ทาตรงจมูกได้ มีกลิ่นหอม ผมจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ